ฮอนด้านวมินทร์นะครับ วันนี้นะครับมีลูกค้ามารับรถ Honda Wave ร้อยยี่สิบห้านะครับ วันนี้ โอ้เป็นเรื่องงามยามดีพอดีเลยนะครับสีแดงสดใส โอ้โห สวยครับสวย ครับศูนย์ Honda ถนนนวมินทร์ใกล้กับทางเข้าหมู่บ้านอมรินทร์นะหนึ่งพันกิโลเมตรแรกนะครับ ต้องมาเช็คอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ นี่ครับหนึ่งพันกิโลเมตรแรกนะครับสำหรับ ADV สามห้าศูนย์ มีน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรอง กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เนื้อกรองน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย
แป้งถ้าจะจองเชียร์โคกแป้งพี่
เปลี่ยนกรองใหม่แล้วนะครับนี่สำหรับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกนะครับ เครื่อง Honda นะครับ สั่งตัวนี้เป็นสังเคราะห์แท้นะครับสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ไป หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ
อย่างเงี้ย
ที่ร้านมีอยู่สองคันนะครับ ตอนนี้ก็โดนจองไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ADV สามห้าศูนย์ นะครับสำหรับสาย adventure ตอนนี้มีสีดำกับกับเทาดำนะครับ ที่ร้านมีสองคันนะครับ ใครสนใจก็สั่งจองได้นะครับ นี่ครับรายการเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกนะครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ศูนย์จุดแปด ลิตร สอง กระป๋องนะครับ แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องหนึ่งอัน น้ำมันเฟืองท้ายสองขวดเล็กๆ นี่นะครับ ก็รวมไปเสร็จแล้วก็ประมาณ พันสามร้อย กว่าๆนิดๆนะครับ นี่